อ่ะไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าที่ตำรวจกันหน่อย หลังจากที่ทุกฝ่ายคาดการเลือกตั้งครั้งนี้ดุเดือดแน่นอน แล้วก็ดุเดือดจริงๆ ประชาประสบดีโดนยิงไปก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ต้องมีการคุมเข้มดูแลผู้สมัครพรรคต่างๆ รวมไปถึงสอดส่องบรรดาซุ้มมือปืนด้วยนะครับทางด้านของพลตำรวจตรีเสริมสุขวีระวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าได้เรียกประชุมผู้กำกับการทุกสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ลอบยิงนายประชาประสบดีอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยโดยขณะนี้มีการจัดทำบัญชีรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสสทุกคนทุกพรรคการเมืองในทุกเขตเลือกตั้งรวมไปถึงบัญชีหัวคะแนนและบัญชีผู้มีพฤติกรรมเป็นมือปืนรับจ้างไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งตนก็ได้สั่งการให้ตำรวจทุกนายวางตัวเป็นกลางอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งเฝ้าระวังเหตุร้ายในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่หากเห็นพื้นที่ใดส่อเค้าว่าจะเกิดความรุนแรงขึ้นมาก็ให้จัดกำลังเจ้าที่ตำรวจเข้าไปให้การคุ้มกันดูแลความปลอดภัยว่าที่ผู้สมัครโดยทันทีโดยที่ไม่ต้องให้มีการร้องขอพร้อมให้จับตากลุ่มมือปืนรับจ้างที่ถูกขึ้นบัญชีเป็นพิเศษด้วยขณะที่ป้ายหาเสียงของว่าที่ผู้สมัครสสนับสิบป้ายในเขตอำเภอกระสังและอำเภอพลับพลาชัยที่บุรีรัมย์นั้นก็เริ่มถูกทำลายแล้วนะครับโดยกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดี หลังจากว่าหลังว่าที่ผู้สมัครเริ่มพบปะประชาชนเพื่อแย่งชิงฐานเสียงในการเลือกตั้งแล้วก็มีรายงานด้วยว่ายังมีอีกหลายอำเภอที่พบว่าป้ายหาเสียงของผู้สมัครก็ถูกทำลายเช่นเดียวกันขณะที่โรงพิมพ์หลายแห่งในบุรีรัมย์นั้นยังคงไม่คึกคักนะครับแม้ว่าจะมีสัญญาณชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งทำให้ผู้ประกอบการยังไม่กล้าสั่งซื้อวัตถุดิบและหมึกพิมพ์มาเตรียมไว้อย่างไรก็ตามคาดว่ายังอยู่ในช่วงที่บรรดาพรรคการเมืองต่างๆกำลังสรรหาตัวผู้สมัครซึ่งตอนนี้ก็มีเพียงป้ายหาเสียงนโยบายของพรรคเท่านั้นก็คาดว่าหลังการรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยบรรยากาศก็น่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่าบรรยากาศการหาเสียงนี่ก็เริ่มคึกคักบ้างแล้วนะคะว่าที่ผู้สมัครหลายรายก็เริ่มขึ้นป้ายแนะนำตัวและหาเสียงกันอย่างคึกคักป้ายส่วนมากนี่ก็จะมีเว้นช่องตรงตำแหน่งหมายเลขประจำตัวผู้สมัครไว้นะคะเพราะว่ายังไม่มีการสมัครเกิดขึ้นให้ดูหน้าดูตากันไปก่อน ก็รอหมายเลขผู้สมัครหลังจากที่รับสมัครเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ไปแล้วนะคะส่วนกกต.อุทัยธานีก็ได้ยืนยันว่ามีการเตรียมความพร้อมรองรับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเต็มที่เลย ก็ฝากเตือนว่าที่ผู้สมัครสสนะคะเรื่องของการติดตั้งป้ายแล้วก็ประกาศหาเสียงในระยะนี้ด้วยให้คำนึงถึงกฎหมายระเบียบที่กกต.หรือว่าส่วนราชการต่างๆเขากำหนดเอาไว้ตลอดจนคำนึงถึงการละเมิดหรือว่าพาดพิงสถาบันด้วยนะคะเช่นเดียวกับกกต.จังหวัดตรังเนี่ยก็บอกว่าพร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้สำหรับสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสสทั้งสี่เขตเลือกตั้งของจังหวัดตรังทางกกต.จังหวัดก็พิจารณาที่จะใช้สถานที่แค่จุดเดียวนะคะก็คือที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครตรังก็มีการเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วนะคะอันนี้ก็คือ การเตรียมการเลือกตั้งในหลายจังหวัดนะคะที่หยิบยกบางจังหวัดมาเล่าให้พี่น้องฟังกันนะคะ
ครับ สิ่งหนึ่งที่จะมาพร้อมกับการเลือกตั้งก็คือเรื่องของกระแสข่าวการซื้อเสียงนะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกกต.ก็ออกมายอมรับแล้วด้วยซ้ำว่าตั้งแต่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งประกาศออกมาเนี่ยก็ตรวจพบการซื้อเสียงล่วงหน้าบ้างแล้วในบางพื้นที่เขาก็ฉลาดนะก็คือซื้อเสียงกันไว้ก่อนเพื่อว่าถ้าจะได้ยังไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าพระราชกฤษฎีกายังไม่ออกมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังพระราชกฤษฎีกาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเรื่องของการทุจริตจะจับได้ไล่ทันเหมือนก่อนหน้าหรือเปล่าเพราะว่าช่วงก่อนหน้าเขาก็ไม่ค่อยระวังกันสักเท่าไหร่แหละแต่อย่างหนึ่งแน่ๆก็คือช่วงของการเลือกตั้งเงินเนี่ยสะพัดแน่นอนเมื่อวานนี้ก็มีการคาดการณ์ออกมาอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่น กว่าล้านแต่เขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยคือตัวเลขที่เห็นกันบนดินแต่ว่าใต้ดินจริงๆน่าจะขึ้นไป สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทในเรื่องของงบประมาณหาเสียงเรื่องของงบประมาณซื้อเสียงเนี่ยสสหนึ่งเขตอาจจะใช้กันถึงหลักหลักร้อยล้านด้วยซ้ำ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเรื่องหนึ่งที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตก็คือความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นมีการปั่นหุ้นเพื่อเอาผลกำไรตรงนั้นไปใช้ในการเลือกตั้งหรือเปล่าอันนี้นักวิเคราะห์เองก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ